สวัสดีครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าครูโรงเรียนเอกชนหลายคน อาจจะกำลังเจออยู่หรือไม่ก็สงสัยนะครับ คือเรื่องการทำงานล่วงเวลา อยู่เย็นหลังเลิกเรียน หรือบางทีต้องมาวันเสาร์อาทิตย์ แต่เอ่อกลับไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลย เราจะมาดูกันครับจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยว่าจริง ๆ แล้วกฎหมายเขาว่ายังไงกันแน่เรื่องนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ประเด็นนี้ก็อืมมีความน่าสนใจนะคะ เพราะว่าสถานะทางกฎหมายของครูโรงเรียนเอกชนเนี่ยเขามีความเฉพาะตัวอยู่เหมือนกัน คือไม่ได้อยู่ใต้กฎหมายคุ้มครองแรงงานแบบตรงๆ เหมือนลูกจ้างทั่วไปนะคะ เพราะงานด้านการศึกษามันมีลักษณะเฉพาะ แต่ว่าก็จะมีกฎหมายมีระเบียบที่ดูแลสิทธิของครูกลุ่มนี้โดยตรงค่ะ ซึ่งไอการที่โรงเรียนให้ทำงานล่วงเวลาแล้วไม่จ่ายค่าตอบแทนเนี่ย อันเนี้ยมีประเด็นทางกฎหมายที่ ที่ชัดเจนเลยค่ะว่าทำไม่ได้
อ๋อครับครับ คือมีกฎหมายเฉพาะดูแลอยู่ แต่ถึงจะอย่างนั้นการไม่จ่ายค่าล่วงเวลาก็ยังก็ยังถือว่าผิดอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นหลักการสำคัญเลยที่ครูเอกชนควรรู้ไว้เพื่อคุ้มครองตัวเองนี่คืออะไรครับ
จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อยู่ในพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ อยู่ในมาตรา แปดสิบหก คือวรรคแรกเนี่ยเขาก็บอกชัดนะว่าครูเอกชนไม่อยู่ใต้บังคับพรบคุ้มครองแรงงาน แต่ว่าแต่ว่าวรรคท้ายนี่แหละค่ะคือหัวใจเลย ที่บอกว่าครูจะต้องได้รับประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่าที่กำหนดในกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นหลักการสำคัญที่เหมือนกับเอ่อเชื่อมมาตรฐานการคุ้มครองเข้าไว้ด้วยกัน
ประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่า อืม ตรงนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนการเป็นการตั้งเอ่อเป็นบรรทัดฐานขั้นต่ำเอาไว้ให้ และอย่างการที่โรงเรียนสั่งให้ทำโอทีเย็นวันธรรมดา หรือมาทำวันเสาร์อาทิตย์โดยที่ไม่จ่ายเงินให้เลย อันนี้มันผิดผิดข้อบังคับอะไรตรงๆเลยไหมครับ เพราะดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เจอกันบ่อยมากเลย
อันเนี้ยผิดชัดเจนเลยค่ะ ถือว่าเป็นการละเมิดระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการคุ้มครองการทำงานของครูใหญ่และครูโรงเรียนเอกชน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ถึงแม้ว่าระเบียบนี้จะดูเก่าหน่อยนะคะ แต่ว่าพรบโรงเรียนเอกชนปี ห้าสิบ เนี่ยเขาก็ยังรับรองให้ใช้บังคับได้อยู่ค่ะ ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก แล้วในข้อ ยี่สิบเจ็ด ของระเบียบปี สี่สิบสอง เนี่ยนะคะ เขียนไว้ชัดเจนมากๆเลยว่า ถ้าครูต้องสอนนอกเวลาทำการ ซึ่งก็รวมถึงการอยู่สอนตอนเย็น หรือว่ามาทำงานในวันหยุดนั่นแหละค่ะ ผู้รับใบอนุญาตหรือก็คือโรงเรียนเนี่ยต้องจ่ายค่าสอนให้กับครูค่ะ การที่ไม่จ่ายเลยเนี่ยจึงเป็นเอ่อทำผิดระเบียบข้อนี้โดยตรงเลย เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะในสถาบันการศึกษา ถ้าผู้บริหารโรงเรียนในรุ่นก่อนๆท่านทราบเรื่องแบบนี้นะคะ คงจะมองเป็นเรื่องที่น่าละอายมากๆค่ะ
โอ้โหมี ระบุชัดๆเลยว่าต้องจ่ายไม่ใช่แค่ควรจ่ายด้วยนะครับ แล้วแล้วมันไปขัดกับหลักประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่าที่อาจารย์พูดถึงตอนแรกยังไงครับ หรือว่ามันยิ่งตอกย้ำปัญหาเข้าไปเอก
ตอกย้ำปัญหาอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ระเบียบปี สี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบเจ็ด จะบอกว่าต้องจ่ายนะคะ แต่ปัญหาคืออัตราค่าสอนขั้นต่ำที่ระบุไว้ในระเบียบนั้นนะคะ อย่างเช่น ชั่วโมงละ ห้าสิบหกสิบ บาทอะไรแบบนี้ มันเป็นเรทที่อืมต้องบอกว่าเก่ามากๆเลยค่ะ พอเอาไปเทียบกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานปัจจุบันที่เขากำหนดค่าล่วงเวลาหรือ โอ ที ไว้ หนึ่งจุดห้า เท่า ค่าทำงานวันหยุดก็ หนึ่ง เท่าหรือ สอง เท่าแล้วแต่กรณี โอ ที ในวันหยุดก็ สาม เท่า มันเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าไอเรทตามระเบียบเก่าเนี่ยมันน้อยกว่ามาตรฐานที่แรงงานทั่วไปเขาได้รับอยู่มักโขเลย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่มันไปขัดกับหลักการประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่าในมาตรา แปดสิบหก ของพรบโรงงานเอกชน แนวคำพิพากษาศาลฎีกาอย่างเช่นคดีดังๆ ปี ห้าเจ็ด นะคะ เขาก็เคยชี้แนวทางไว้เหมือนกันว่า ถึงแม้ศาลจะดูสิทธิประโยชน์โดยรวมอื่นๆ ประกอบด้วย อย่างเช่นวันหยุดปิดเทอมที่ครูอาจจะได้เยอะกว่า แต่ว่าสิทธิประโยชน์ที่เป็นตัวเงินหลักๆ อย่างค่าตอบแทนการทำงานล่วงเวลา หรือค่าทำงานในวันหยุดเนี่ยจะต้องไม่ด้อยกว่ามาตรฐานขั้นต่ำตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ แปลว่าถึงจะมีระเบียบเก่าบอกให้จ่าย แต่ถ้าจ่ายน้อยกว่ามาตรฐานแรงงานทั่วไป ก็ยังถือว่าขัดหลักการใหญ่อยู่ดี แบบนี้ก็ ก็เท่ากับว่าครูมีหลักกฎหมายรองรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับ แต่แต่ก็นั่นแหละครับ การจะลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์กับโรงเรียนที่เป็นนายจ้างตัวเองมันคงคงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย มีขั้นตอนหรือว่ามีช่องทางไหนที่ครูพอจะทำได้บ้างครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้
สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อันดับแรกคือการเตรียมตัวค่ะ ต้องต้องรวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนที่สุด ให้เป็นระบบ อย่างเช่น สัญญาจ้าง หรือคำสั่งไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่ทางการที่ให้เราทำงานล่วงเวลา อาจจะเป็นอีเมล เป็นไลน์กลุ่มหรือประกาศ หรือถ้าไม่มีจริง ๆ ก็อาจจะต้องเป็นพยานบุคคลนะคะ แล้วก็พวกบันทึกเวลาทำงานที่เราทำจริง ๆ สลิปเงินเดือนที่มันโชว์ว่าเออไม่มีการจ่ายค่าสอนนอกเวลาหรือค่า โอ ที ตรงนี้เข้ามาเลย พอมีหลักฐานพร้อมแล้วนะคะ ช่องทางหลักๆ เลยที่ครูควรจะไปก็คือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือสชค่ะ เพราะสชเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐที่ดูแลโรงเรียนเอกชน แล้วก็มีหน้าที่คุ้มครองสิทธิครูโดยตรงเลย นอกจากสชแล้วก็อาจจะไปยื่นเรื่องผ่านศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วถ้าหากว่าเอ่อดำเนินการผ่านช่องทางพวกนี้แล้ว มันยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือยังไม่พอใจผล ก็สามารถใช้สิทธิขั้นสุดท้ายคือการยื่นฟ้องต่อศาลแรงงานได้ค่ะ การรู้สิทธิ์รู้ว่าเรามีหลักฐานอะไร แล้วก็รู้ช่องทางพวกนี้นะคะ คือเครื่องมือสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้ครูยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมของตัวเองได้
ครับ การเข้าใจภาพรวมกฎหมายทั้งหมดทั้งตัวพรบโรงเรียนเอกชนมาตรา แปดสิบหก ระเบียบสทปี สี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ช่องทางร้องเรียนที่สช มันก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นทั้งกรอบป้องกัน แล้วก็เป็นอาวุธสำคัญให้ครูใช้ต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ทนทนๆไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์แต่สามารถชี้ได้เลยว่า เฮ้ย สิ่งที่โรงเรียนทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ มันผิดกฎหมายนะ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การที่เราตระหนักว่าเราอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับไหน มีข้อกำหนดอะไรที่คุ้มครองเราอยู่ แล้วก็หลักการสำคัญอย่างประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่าเนี่ย มันมีความหมายยังไง คือพื้นฐานที่สำคัญมากๆค่ะ ในการที่เราจะยืนยันสิทธิของเราได้ ครูทุกคนควรจะทราบเรื่องนี้ไว้นะคะ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ที่ตัวเองควรจะได้รับค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ถึงแม้จะมีรายละเอียดทางกฎหมายอยู่บ้าง แต่ว่าสาระสำคัญมันชัดเจนมากเลย ว่าการที่โรงเรียนเอกชนให้ครูทำงานนอกเวลาปกติ หรือมาทำงานในวันหยุด โดยที่ไม่จ่ายค่าตอบแทนให้เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทั้งตามระเบียบเดิมที่ก็ยังใช้อยู่ และก็ยังขัดกับหลักการใหญ่ที่ว่าต้องให้ประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่ามาตรฐานแรงงานทั่วไปด้วย
ใช่เลยค่ะ และการเรียกร้องสิทธินั้นก็สามารถทำได้จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ขอแค่เริ่มจากการรวบรวมหลักฐานให้ดี ให้เป็นระบบ แล้วก็ใช้ช่องทางที่ถูกต้องอย่างสช ที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลโดยตรง ครูมีสิทธิ์เต็มที่ค่ะ ที่จะได้รับค่าตอบแทนที่เป็นธรรมสำหรับการทำงานของตัวเอง
ครับผม มีคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองเก็บไปคิดกันต่อนะครับ ถ้าหากว่าโรงเรียนเอกชนทุกแห่งเลย หันมาปฏิบัติตามกฎระเบียบเรื่องค่าตอบแทนสำหรับการทำงานนอกเวลาอย่างจริงจังขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อบรรยากาศการทำงาน ต่อขวัญกำลังใจของครู แล้วก็ต่อคุณภาพการศึกษาโดยรวม ในแวดวงการศึกษาเอกชนได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ